จ้าพี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสูคนสบายดีกันมาจ้าข่อยก็สบายดีโอ้ยลืมลืมปูนี่อีปีก่อนไม่ได้หนีอีปีหลายมื้อแล้วพี่น้องสุขุสุขคน ปูนี่อีปีอีปีอีปีสบายปูนี่อีปีอีปีอีปีสบายมาซอยข่อยแน่ มื้อนี้ยายจะพูดกินข้าวกับหนัง มื้อนี้ยายจะพูดกินข้าวกับอันลาบเพื่อนเอิญยังว่าก้อยก้อยมันลาบ ก้อยอัน ก้อยนี่ไหมจ้า ก้อยหอยเชอรี่โซชินึกซื้อออกนี่ก้อยหอยเชอรี่แล้วก็ทอดโอ้ยบอกมาน้ำลายไหล น้ำลายเนี่ยหยดหยดเหมือนมันเตะจมูกไหมจ้ามันทอดมันบ่มันทอดอัน มันนั่นก้อยก้อยก้อยหอยเชอรี่ใช้ข้าวคั่ว เออใช้ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยจะแน่ใช้ถาดวัดนี่แหละแล้วก็มีอันปลาสมทอดปลาสมแล้วก็ต้มไข่พี่น้องเอ้ยลวกผักอีไม้มาพี่มาลุยน้ำกันมามามาโซยกันโซยกันเอาทางไหนดีมาสิมามาลุยกันลุยกันออกมาโซยออกมาลุยมาโซยมาลุยน้ำกันกับยายชมพูเอาทางนี้นะเอาเอามันถือใจเจ้าของนี่มันถือใจพวกเจ้าดิมันเลิศสมัยแต่ทำอะไรต้องให้กษัตริย์ปฏิวัติ ตาอย่างก็ <laughs> สวัสดีนะครับ ผูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนเบ้าเลยสมัยแต่เลยพี่น้องสุขุสุคนชี้ตรงนี้จากพี่น้องสุขุสู่คนมันนี่มันที่เท่าไหร่ บ่หูกัน อ่าโอ้มีให้กองยาวอยู่ มันนี่วันที่สี่อืม วันที่สี่มันนี่วันที่สี่มามาซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยกับยายชมพู่หิมะหิมะพี่น้องสุขุสู่คนมีข้าวเหนียวด้วยนี่ข้าวเหนียวค่ะค่ะไม่มีบ่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบว่าข้าวเก่ามันเหลียไงข้าวเย็นข้าวเย็นข้าวเย็นมันเหลียเลยมาอุ่นไงมาอุ่นกินก่อนเนี่ยก้อยเนี่ยก้อยอีกก่อนเลย ก้อยอันหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องหิวข้าวหิวข้าวมันเลิศสมัยแจงพี่น้องพี่น้องเอาฝาของข้าวไหม มันเลิศพี่น้องเอ้ยนี่มาเป่าคาถามหานิยมกันมาไอ้ขึ้นหวนๆอันนี้มันเป็นอันนั้น มันเป็นข้าวเย็นข้าวเย็นอะมาเอามาอุ่นไงมันมาอุ่นมันละแซ่บอะทีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้พระ สามสี่หน่วยได้ใส่กันเนาะ อืม มันเป็นงึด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 เลยเด้จะบอกฮะอืมหอยเชอรี่ เอาตามันออกแล้วตาถึงมาเมาออกอืม ตั้งแต่ที่บ่เมา อืม ผักแคลบ่ดีนี่ยำมาได้ได้อื่นดุดอื่นดุดรดอืมมันแคลดีไงก็เลยยำโดนอืม พี่น้อง อันนี้ผสมผสมส้มผสมทอดมา ผสมทอดนะเธอเห็นไหมผสมทอดนะเธอ นี่หานิ้วสิบนิ้วเลยเนาะ โอ้เนื้อผสมไม่แดงจึงครึ่ง อืม มันแซ่บอืม ไข่ ไข่ต้มยำตูมสีได้เบิ้ง อืม มันเป็ดออกมาเห็นปะ ยางบักตูมมันเป็ด อืม แซ่บอืมแซ่บเยี่ยมมือ อืม ขอที่นั่งก่อน ไข่ติดก้อ มันอร่อยไปหน่อยกินไข่ยำเด็ดติดก้อยำนั่นโบย มันลื่นลงคอมันติดคอเนาะโอ้สามตีนไว้โอ้มือมือมือสั่นปันขี่เหล่ามือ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 สั่นปะปันขี่เหล่าโอ้ย อืม ฟังเสียงงับอืม กรอบอืม กรอบอืมมาให้ อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เพราะมันแซ่บ อืม มันเลิศสมแต่น มาลองเลย คำบอกยังไงเนาะ ฉันสะใจ ผักบัวกับมี ผักบัวก็คือต้นหอม เลิศ อืม แซ่บ ลวกแบบว่าให้มันกรอบๆกัดหยาบ เหนียวหยาบ คือคนกินเลย